ตำน้ำพริกอีกแล้วค่ะวันนี้ทุกคนวันนี้พี่จาจะตำน้ำพริกกุ้งผัดนะคะนี่ค่ะกุ้งนะคะเราสับไว้อย่างนี้เรียบร้อยเลยนะคะกุ้งวันนี้นะคะใช้กุ้งประมาณ2ขีดนะคะกุ้งเป็นไซส์ตัวโตนะคะ การที่ใช้กุ้งตัวใหญ่ทุกคนเพราะว่าเราจะได้มันของกุ้งนะคะเวลาไปผัดแล้วจะอร่อยนะคะเพราะกุ้งตัวใหญ่มันที่หัวเขาจะเยอะสับไว้แบบนี้เลยนะคะ มีกุ้งสับนะคะวันนี้สูตรของพี่จาก็มีน้ำมะนาวด้วยค่ะ แล้วก็ของที่ใช้ตำทั้งหมดนะคะน้ำพริกกุ้งผัดนะคะก็จะมีนี่นะคะเป็นของสดทั้งหมดนะคะมีพริกจินดานะคะพริกขี้หนูสวนแล้วก็กระเทียมหอมแดงซอยไว้แบบนี้นะคะเพราะว่าเวลาเราตำจะได้แหลกละเอียดง่ายขึ้นแล้วก็มีกะปิค่ะตอนนี้ก็นำเครื่องของเราที่เราเตรียมไว้ลงมาตำเลยค่ะตำให้ทุกอย่างละเอียดเลยนะคะ อันแรกนะคะพริกจินดาเขาจะเหนียวพี่จาจะตำพริกก่อน เพราะว่าวันนี้ต้องการให้พริกเขาละเอียดหน่อย นี่แหละพริกจินดากับพริกขี้หนูสวนเนี่ยตำไปพร้อมกันเลย ตำพริกให้ละเอียดก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวก็ค่อยตามด้วย หอมแดงแล้วก็กระเทียมค่ะ ตอนนี้พริกของเราก็ละเอียดแล้วนะคะต่อจากนั้นเราก็ใส่หอมกระเทียมลงมาตำลงไปเลย หอมกระเทียมใส่ลงไปเลยจ้า แล้วเราก็ตำเลยนะคะตำพริกตำ กระเทียมกับหอมแดงให้ละเอียดจริงๆสูตรนี้นะคะใครจะใช้วิธีปั่นก็ได้นะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้ไม่รีบมากก็เลยใช้วิธีตำไปเลยค่ะให้ทุกอย่างเขาละเอียดเข้ากัน ตอนนี้หอมกระเทียมของเราก็เริ่มละเอียดแล้วนะคะ หอมกระเทียมละเอียดเราก็ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่กะปิได้เลยค่ะ วันนี้ของที่ใช้นะคะพี่จาบอกพี่จานะคะสูตรตำน้ำพริกกุ้งผัดของพี่จานะคะใช้ของสดทั้งหมดนะคะ เวลาเราผัดนะคะมันก็จะหอม หน้าตานะคะทุกคนมันจะหอมไปอีกแบบนะคะเพราะว่าเราใช้ของสดทั้งหมดเลย เครื่องของเราที่ใช้นะคะเป็นของสดทั้งหมด ใส่กะปิวันนี้นะคะประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลเลยค่ะ น้ำตาลประมาณ2ช้อนตวงนะคะขนาด2แบบนี้เพราะว่าน้ำตาลเติมไปแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน ตอนที่เราไปผัดนะคะ รสชาติเราชิมแล้วนะคะน้ำตาลอะไรแบบนี้เราสามารถ เพิ่มเติมได้ค่ะเราใส่เพิ่มเติมได้ จากนั้นเราก็นำกุ้งของเราค่ะกุ้งสับใส่ลงไปเลย กุ้งตัวใหญ่นะคะมันกุ้งจะเยอะ เวลาผัดออกมาจะหอมอร่อยค่ะ วันนี้พี่จาใช้กุ้ง2 ขีด สูตรนี้นะคะ ทุกคนถ้าใครชอบทานน้ำพริกนะคะ ลองไปทำทานดูทุกคนอร่อย ทานกับผักสดเยอะๆ ตามด้วยไข่เจียว ทานแกงก็เบื่อนะคะ ทำน้ำพริกทานทุกคนอร่อยดี แล้วก็น้ำพริกนะคะ เราสามารถเก็บไว้ทานได้หลายวันด้วยนะคะ พี่จาจะตำครกใหญ่แบบนี้ แล้วเราก็แบ่งเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ ทุกคนทานได้หลายวันเลยค่ะ เราใช้ของสดทั้งหมดนะคะ ของก็ไม่เสียง่าย ขั้นตอนสุดท้ายทุกคน ใส่น้ำมะนาวลงไปเลยค่ะ น้ำมะนาวก็ทยอยใส่ได้นะคะ ตอนที่เราไปผัดเราก็สามารถเติมน้ำมะนาวได้อีกเหมือนกัน แล้วเราชอบออกเปรี้ยว รสชาติน้ำพริกนะคะ จะเปรี้ยวนิดหวานนิดนะคะ อันนี้ใส่ลงไปแค่นี้ก่อน เดี๋ยวตอนที่เราผัดเราชิมเราก็สามารถเติมได้ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ไปผัดน้ำพริกกันค่ะ ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันค่ะ ให้น้ำมันร้อนเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ค่อยนำน้ำพริกของเราลงไปผัด นำน้ำพริกลงไปผัดเลยค่ะ ตอนผัดเปิดไฟอ่อนนะคะ ผัดใจเย็นๆไฟอ่อนค่ะ หอมมากเลยค่ะ ผัดแบบนี้ไปก่อนนะคะ ให้น้ำพริกสุกก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยชิม เราผัดจนน้ำพริกของเรานะคะ สังเกตนะคะ กุ้งก็จะสีแดงขึ้นนะคะ แล้วก็ความแห้งก็จะแห้งมากขึ้น อันนี้คือสุกแล้วนะคะ จากนั้นเราก็มาชิมกันเลยค่ะ ขั้นตอนชิมนะคะ ทุกคนเวลาเราชิมเสร็จนะคะ เราจะเติมน้ำตาลนิด หรือจะเติมน้ำมะนาวอีกหน่อยก็ได้ค่ะ เพราะว่ารสชาติน้ำพริกนะคะ จะให้ออกเปรี้ยวนิดหวานนิดนะคะ ความหวานได้แล้วค่ะทุกคน แต่พี่จาชอบเปรี้ยวนำนิดนึง เติมเปรี้ยวอีกนิดนะคะ หอมมากค่ะ หอมทะลุจอเลยค่ะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ หอมมาก น่าทานมากค่ะทุกคน หอมมาก และนี่คือหน้าตาของน้ำพริกกุ้งผัดของเราทุกคน เสร็จแล้วหน้าตาน่าทานไหมคะทุกคน ทานกับผักสดเยอะๆแบบนี้นะคะ อร่อยมากๆค่ะ ทานแกงก็เบื่อมาทำน้ำพริกทานกันนะคะทุกคน